พี่น้อง ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับบางคนก็จะขึ้นไปด้านเทิงครับบางคนก็ลงไปที่ชั้น G ชั้น G ก็มี food court นะครับชั้น G ก็เป็นศูนย์อาหารครับ นี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆนะครับคนมาเที่ยวครับนี่ครับ แตกสดๆเนาะ <laughs> แตกสดๆครับโอ้โหนี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ ป๊าดเยอะจริงๆด้านขวามือก็เป็นมุมถ่ายรูปเป็นดอกไม้ครับ ขอแวะแป๊บ นี่พี่น้องด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะครับด้านนี้ นี่มุมนี้สวยจริงๆเป็นมุมถ่ายรูปครับ เป็นดอกไม้ครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่หนุ่มตีสาวหมวยมาถ่ายรูปนะครับ ป๊าด เป็นดอกไม้ครับ สวยจริงๆดอกสีม่วงสีชมพูครับแต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นแมงกะเบอร์ครับพี่น้องนี่ครับ
ไปโยไป
นี่ครับด้านนี้เป็นแมงกะเบอร์ครับหรือว่าผีเสื้อครับนี่ปีกพับได้นะครับนี่ครับโอ้โหปีกพับได้เป็นผีเสื้อ แมงกะเบอร์นะครับ ที่ฟังเสียงพูดนี้ส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ที่ฟังเสียงพูดนี่ครับ มาเที่ยวย่านนี้ครับมาเที่ยวย่านชิดลมครับพี่น้อง นี่ครับ ยางเต็มครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ บรรยากาศท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครเนาะของเมืองไทยในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ครับ โอ้โห คึกคักสุดๆนะครับทุกคนนะครับยางเต็มครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ เสียงเว้าแทบไม่มีคนไทยเลยนะครับ เสียงพูดดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยววันนี้โบนัสจะขอพาทุกคนมาเดินเที่ยวมาเดินชมภาพบรรยากาศแถวย่านนี้เด้อครับ ออกมาแล้วครับ นี่ตรงหน้าก็เป็นอาร์วอล์กนะครับ หรือว่า ราชประสงค์วอล์กครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ที่ฟังเสียงพูดนะครับ ตอนนี้ตามแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง หาคนพูดไทยยากมากนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งนะครับ เป็นญี่ปุ่น มาเลเวียดนามครับ คนจีนครับ นี่ตรงหน้านี้ก็เป็นสกายวอล์กที่ สวยงามอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ ด้านนี้ครับ สวยจริงๆนี่ครับ ซ้ายมือก็เป็น เกสรอมรินทร์ครับ โอ้โห เดือนนี้ก็คึกคักเนาะเดือนนี้ก็คึกคักครับ ก็ คึกคักทุกวันนะครับ การท่องเที่ยวของไทยนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นอินเตอร์คอนติเนนตันครับด้านนี้ อินเตอร์คอนติเนนตัน โอ้โหไฮโซหรูหราจริงๆนี่ครับ อินเตอร์คอนติเนนตัน ซึ่งมารอบก่อนตรงนี้ก็จะมีอุโมงค์กันฝนเนาะรอบนี้ไม่มีครับ เป็นโรงแรมฮอลิเดย์อินด้านนี้นี่ครับ อินเตอร์คอนติเนนตันด้านหน้าก็จะมีพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้ก็มากราบไหว้ขอพรได้เด้อ พระนารายณ์ทรงสุบรรณครับ แต่ด้านนี้เต็มคาราเบลครับด้านนี้ โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริง ๆ นะครับ นี่ครับ โอ้โห เดินกันเต็มเลยนะครับ ก่อนที่จะไปตรงหน้าเราขอแวะด้านนี้ก่อน ขอแวะทางด้านเกสรอมรินทร์ก่อนนะครับ ขอแวะเกสรอมรินทร์แป๊บ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้ครับ มุมนี้น่ามาถ่ายรูปมากนะครับ นี่ครับ มุมนี้ เกสรอมรินทร์นะครับ สวยงามเนาะ หลุยส์วิตตองครับ โรงแรมเอราวัณครับ โอ้โห บรรยากาศของกรุงเทพมหานครนี้ สุดว้าวจริงๆ นะครับ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลกเนาะ ทุกคนก็ใฝ่ฝันที่อยากมาเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับ มาแล้วก็มีแต่ความสุขครับ การเดินทางก็ง่ายครับ อาหารการกินก็หลายครับ โอ้โห ทางขึ้นก็สวยงามครับ ด้านพู้นก็เป็นเกสรวิลเลจนะครับ ตรงหน้าเป็นตัว G เกสรวิลเลจ เห็นตรงหน้าไกลๆ ก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ต่อไปก็เป็นสยามพารากอนครับ ด้านพู้นครับเป็นสยามพารากอนไปทาง MBK นะครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ มุมนี้ แต่ถ้าช่วงค่ำเปิดไฟแล้ว จะสวยงามสุดๆ นะครับ มาครั้งใดก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าคนมาเที่ยวนี่คือคนใหม่นะครับ นอกจากคนถ่ายคลิปนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ สวยงามไปทุกมุมนะครับ โอ้โห แค่เรามายืนถ่ายรูปตรงนี้ก็มีความสุขนะครับ ไป บัดนี้ไปทางหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ แล้วก็ไปทางพู้นครับ ไปทางสยามพารากอนครับ ตอนนี้คนจีนก็เริ่มกลับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้คนจีนก็มาเยอะขึ้นครับ ทั้งคนจีน คนมาเลเซียครับ เวียดนาม เกาหลีใต้ อินเดีย รัสเซียนะครับ มาเยอะขึ้นนะครับ มาเที่ยวเมืองไทย ถ้าเราตรงไปก็จะไปทางเซ็นทรัลเวิลด์นี่ครับ เป็นหนุ่มตี๋ เป็นสาวหมวยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นเกสรวิลเลจครับ นี่ครับ ตรงไปก็ไปทางบิ๊กซีครับ อันนี้เป็นห้างเกสรครับ ที่เดินนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ ที่เดินนะครับ <laughs> เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือก็ศาลท้าวอมรินทร์ครับ ขอแวะแป๊บนะครับทุกคน ขอแวะชมภาพบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับ ป๊าดติโธ วันนี้คนก็เยอะนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาขอพรจากองค์ท่านนะครับ ท้าวมหาพรหมนะครับ นี่ครับ มารอบนี้มาวันนี้คนก็หลายเนาะนี่ครับ สมหวังแล้วก็มาแก้บนครับ ด้านตรงหน้าถ้าเราตรงไปก็จะไปทางสีลมครับ ไปทางสวนลุมพินีครับ ก็ขอเชิญทุกคนเด้อ ถ้าใครมากรุงเทพมหานครเนาะ ก็ขอเชิญมากราบไหว้ขอพรจากองค์ท่านนะครับ ท้าวมหาพรหมครับ อยู่หน้าโรงแรมเอราวัณแบงคอกครับ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นคนจีนนี่ครับ ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์นะครับ หน้าตาตี๋ๆ ครับ มาขอพรจากองค์ท่านนะครับ ไป เฮาย่างต่อนะพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ ด้านนี้ก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ นี่ครับ ตรงไปก็เป็นบิ๊กซี สี่แยกประตูน้ำ เดอะแพลทินัมครับ ราชประสงค์ ถ้าเลี้ยวซ้าย อ๋อ เลี้ยวขวาครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ขอแวะแป๊บเนาะ ขอแวะชมแป๊บ แล้วก็จะเดินต่อไปที่สยามพารากอนครับ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ คนมาเที่ยวห้างเนาะ นี่ครับมาแล้วก็มายืนถ่ายรูปครับมาซื้อ มือถือมาซื้อ iPad ของ Apple นะครับ นี่ครับเป็นของ Apple นะครับเป็นช็อป Apple โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคน นี่ครับมุมนี้ ถ้าท้องฟ้าไม่มืดครึ้มเนาะ จะสวยงามมากนะครับ นี่ก็ เป็นเพเก่าครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีงานนะครับ มีม้าหมุนนี่ครับ มีม้าหมุนมีชิงช้าครับ เป็นเพกราวนะครับทุกคนนี่ครับ เป็นบิ๊กซี่ขวามือครับ ด้านพื้นก็พาราเดียมครับ นี่มุมนี้ก็สวยงามครับโอ้โห เก๋ไก่นะพี่น้อง ตรงหน้านี่ครับ เป็นห้างเกสรวิลเลจนะครับ แต่ด้านบนคิดว่าเป็นพวกคอนโดที่อยู่อาศัยออฟฟิศนะครับด้านบน ด้านล่างเป็นห้างนะครับด้านล่าง อันนี้เป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ช่วงสงกรานต์เนาะคนเต็มครับคนก็มาสาดน้ำมาเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ อยากให้ถึงไวๆเนาะ <laughs> งานสงกรานต์นะครับ <laughs> นี่ครับบางคนก็มาซื้อมือถือมาซื้อ iPhone ครับ บทนัดก็ไม่มีวาสนาใช้ iPhone เนอะ <laughs> ไม่มีตังค์ครับ <laughs> ไปวันนี้เราย่างต่อไปทาง สยามพารากอนครับ ห้ามสูบบุหรี่เป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ การที่สร้างสกายวอล์กนี้ก็ถือว่า เป็นการสร้างที่เกิดประโยชน์เนาะ คุ้มค่านะครับเพราะว่าเอากา สามารถ ป้องกันแดดป้องกันฝนลดอุบัติเหตุนะครับ ก็ทำให้คน มักมาเที่ยวนะครับ คนก็มาเที่ยวง่ายนะครับ ด้านล่างก็เป็นถนนด้านบนก็เป็นสกายวอล์กนะครับ นี่ครับ อย่างแบบชิลๆครับ แต่ตรงนี้ก็ ปิดเปิดเป็นเวลานะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดทั้งคืนนะครับ ปิดเปิดเป็นเวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนก็ปิดนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลตำรวจครับ เดือนหน้าบ่าวนัทจะไปงานแห่เทียนเด้อ ไปงานแห่เทียนพรรษาที่อุบลนะครับ ก็จะออกจากกรุงเทพวันที่ 7 ครับ ในช่วงเช้าๆ คิดว่าไปฮอดอุบลก็น่าจะเป็นช่วงค่ำครับ ก็จะอยู่ 4-5 วันนะครับ ไปถ่ายงานแห่เทียนแล้วก็จะไปพาเที่ยววัดเที่ยววานะครับ ตั้งใจหลายรอบว่าจะไปวัดหนองป่าพงนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาเนาะ รอบนี้ก็ว่าจะไปวัดหนองป่าพงนะครับ ไปวัดป่านานาชาตินะครับ แต่วัดป่าภูพร้าว วัดป่าเรืองแสง บ่มั่นใจเด้อ ว่าจะมีเวลาไหมนะครับ นี่พี่น้อง มุมนี้ก็สวยงามครับ นี่ครับ งามเนาะ พื้นก็เป็นลายๆ ครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่มีคนมาขายของ ไม่มีขอทานนะครับ ไม่มีขยะ ไม่มีก้นบุหรี่ครับ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวครับ ทั้งคนไทย ทั้งชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้ครับ เขียวๆ นำมาตกแต่งครับพี่น้อง โอ้โห ก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวเนาะ นี่ครับ เป็นของจริงนะครับ เป็นต้นไม้จริงนะครับ ด้านขวามือก็เป็นทางเข้าห้างครับ นี่ครับพี่น้อง ลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยครับ ก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์เนาะ บอกให้บ่าวนัทพาไปเที่ยวแถวเชียงใหม่ แถวภาคใต้นะครับ ก็อยากไปนะครับ แต่ก็ไม่มีตังค์ครับ <laughs> เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะนะครับ ไปเที่ยวก็ใช้เงินเยอะครับ ทริปหนึ่งก็น่าจะเกือบหมื่นนะครับ ทั้งค่ารถ ทั้งค่ากิน ทั้งค่าที่พักนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ป๊าด นี่ครับ ด้านขวามือนี่เต็มๆ ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ยางเต็มนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ อยากไปเที่ยวทะเลเนาะ อยากไปแถวภูเก็ต แถวสมุยนะครับ แต่ก็ยังไม่มีตังค์ครับ <laughs> ปีนี้งานผีตาโขนก็ไม่ได้ไปครับปีนี้ เมื่อวันที่29เดือนที่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้ไปครับที่ด่านซ้ายนะครับ เอาไว้ปีหน้านะครับเอาไว้ปีหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวงานผีตาโขนนะครับ ด้านขวามือก็เป็นวัดปทุมนะครับวัดปทุมวนารามครับ เป็นวัดป่าสายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นนะครับ ด้านซ้ายมือก็เขียวเขียวเป็นต้นไม้ครับ ตรงหน้าก็เป็นแยกเฉลิมเผ่าตรงหน้า แยกเฉลิมเผ่านะครับ ครับบ่าวฝรั่งโอ้โห หล่อมากครับ <laughs> สักลายครับอย่างเท่อย่างเท่ เสา BTS นะครับอันนี้บล็อกใหญ่ครับ ต้นเสาดีครับ ใกล้ถึงนะครับทุกคนสยามพารากอนนะครับ ก็มีทั้งคนไทยนะครับที่ฟังเสียงเว้านะครับ นี่ตรงนี้ก็ปิดเปิดเป็นเวลานะครับเปิด6 โมงเช้าแล้วก็ปิดเที่ยงคืนครับนี่ครับ อันนี้เป็น แยกเฉลิมเผ่านะครับตรงนี้ มาตรงนี้คนก็หลายครับ บางคนก็ไปสยามบางคนก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็ขอชื่นชมทางกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่นกะมา รักษาความสะอาดเนาะรักษากฎระเบียบครับ ไม่มีคนมาขายของไม่มีคนมาขอทานบน สกายวอล์กนะครับ รวมทั้งช่วงนี้ คนเขมรเพิ่นกะกลับบ้านเนาะ ตอนนี้คนเขมรก็กลับบ้านนะครับ ขอทานก็ไม่ค่อยมีครับ รถสีขาวๆรถทัวร์ขาวๆสีแดงนั้นก็จะเป็น ทัวร์นำเที่ยวชมเมืองนะครับสีขาวสีแดงนะครับ พาเที่ยวชมเมืองแต่ก็ ไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ ก็เห็นแต่เบ้าศูนย์เนาะเพิ่นกับมา หนังชมเมืองหนังชมวิวนะครับ ก็คงจะหลายบาทนะครับ เป็นรถทัวร์ชมเมืองนะครับ เริ่มต้นจาก ห้างสยามพารากอนไปแถว วัดพระแก้วนะครับ นี่ด้านตรงหน้าก็เป็น BTS สยามนะครับ มาถึงแล้วครับทุกคน นี่ครับ ยางเต็มครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขครับ BTS สยาม ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสยามสแควร์ครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเนาะไปด้านหน้าห้างสยามพารากอนแล้วก็จะได้กล่าวลา FC นะครับ นี่ครับตรงหน้าก็เป็นทางเข้า BTS นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างสยามพารากอนครับ
มาได้เลยนะคะแจกฟรีกันอยู่นะ แจกฟรีกันอยู่นะบัตรรับผิดแจกฟรีในบัตรมีตังค์ให้150 บาทไม่เสียตังค์เสียเวลาอย่างเดียว
สยามพารากอนนะครับ
การเสียเวลาดิฉันก็เลยพูดว่าเสียเวลาอย่างเดียวจบ มาค่ะแจกฟรีบัตรรับผิดในบัตร
เราเข้าไปในห้างนะพี่น้อง มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับมาห้างสยามพารากอนก็เหมือนมาบ้านนะครับทั้งไอคอนสยามครับ มาแล้วก็สามารถถ่ายทำคลิปได้อย่างสบายใจนะครับ คนก็หลายคนก็เยอะครับพี่น้องนี่ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นฉ่ำครับ โอ้โห สินค้าแบรนด์เนมนะครับนี่ครับ คนเยอะจริงๆมาเที่ยวสยามพารากอนนี่ครับ ถ้า FC ท่านใดไม่เคยมากรุงเทพเนาะถ้าไม่เคยมาห้างสยามพารากอนก็ มาตามรอยคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามาจากหมอชิดเนาะถ้ามาจาก BTS หมอชิดก็เพิ่มมา ลงที่ BTS สยามครับ ลงมาจาก BTS แล้วก็เจอเลยครับอยู่ด้านซ้ายมือครับ สยามพารากอนนี่ครับ Dior อยู่ซ้ายมือ Fendi ครับ เป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆ แต่ก็ไม่ขอพาเดินทั่วนะครับ ก็ขอให้ FC มาเที่ยวชมด้วยตนเองเด้อ นี่ครับพี่น้อง ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ บางคนก็จะขึ้นไปด้านเทิงครับ บางคนก็ลงไปที่ชั้น G ชั้น G ก็มีฟู้ดคอร์ทนะครับ ชั้น G ก็เป็นศูนย์อาหารครับ นี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆ นะครับ คนมาเที่ยวครับ นี่ครับ แตกสวดๆ เนาะ <laughs> แตกสวดๆ ครับ โอ้โห นี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ ป๊าด เยอะจริงๆ ด้านขวามือก็เป็นมุมถ่ายรูป เป็นดอกไม้ครับ ขอแวะแป๊บ นี่พี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ด้านนี้ นี่มุมนี้สวยจริงๆ เป็นมุมถ่ายรูปครับ เป็นดอกไม้ครับ โอ้โห สวยจริงๆ นี่หนุ่มตี๋สาวหมวยมาถ่ายรูปนะครับ ป๊าด เป็นดอกไม้ครับ อื้อหือ สวยจริงๆ ดอกสีม่วง สีชมพูครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นแมงกะเบอร์ครับพี่น้อง นี่ครับ
ไป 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 โยไป
นี่ครับ ด้านนี้เป็นแมงกะเบอร์ครับ หรือว่าผีเสื้อครับ นี่ ปีกพับได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ปีกพับได้ เป็นผีเสื้อแมงกะเบอร์นะครับ มีไอน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ คนเยอะจริงๆ นี่ครับ คนเต็มครับ
มัน
นี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ นี่ครับ Sorry Sorry ไป ออกมาด้านนอกกันดีกว่า โอ้โห ด้านนอกก็สวยงามครับ คนก็แห่มาเที่ยวครับ สุดยอดจริงๆ ด้านนี้ก็เป็น MBK นะครับ ด้านนี้เป็น MBK อ๋อ ด้านนี้เป็นสยามเซ็นเตอร์ครับ โอ้ยเนาะ <laughs> ด้านนี้เป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ ถ้าย่างตรงไปพุ้นก็เป็นสยามดิสคัฟเวอรี่และก็ MBK ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ป๊าด คนเยอะจริงๆ นี่ครับ วันนี้ก็เต็มคาราเบลครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สยามเซ็นเตอร์นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ ห้างสยามพารากอนครับ คนมาเที่ยวเนาะ เรามาด้านนี้กันก่อนแล้วค่อยกล่าวลา FC ครับ นี่ครับ เหลือเสือเนาะคนมาเที่ยวซูมือครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทย นี่มุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะครับทุกคน ก็สวยงามนะครับเป็นดอกไม้ครับนี่ครับ โอ้โห ขอเชิญทุกคนนะครับขอเชิญมาเที่ยวมาชมนะครับมาหาถ่ายรูปเนาะ มาเที่ยวห้างสยามพารากอนนะครับ บ่าวนัทก็มาบ่อยนะครับ หวังว่า FC จะไม่เบื่อนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ โอ้โห โอเคเนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บ่าวนัทด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย